팬분들을 만나 뵙는 거예요. 얼마 만에 오시는지 혹시 기억나세요? 오래되셨죠?
얼마 만이죠?기 억,기 억 나시는 분?
ไม่ได้มานานมากเลยใช่ไหมคะคือใครจำได้บ้างที่เขาใครจำได้บ้างว่า fan meeting ล่าสุดที่ผ่านไปนานมาก
อ่ะ
아, 아,아.
แล้วคือกี่ปี
สี่ปีมาแล้ว
사 년 됐다고 하시는데 요.
아 니, 아니요.
ไม่ใช่มั้งคะ
사,
ไม่ใช่
사 개월.
สี่เดือน ที่เขามาเยี่ยมประเทศไทยคือสี่เดือนหรือเปล่า
เท่าไหร่เท่าไหร่ ไม่ใช่เท่าไหร่สามสามเดือนสามเดือน
สาม 개월?
삼 개월?
สามเดือนเองเหรอครับ
그 행 사 때문에 얼마 전에 왔었던 것 같은데.
จำได้ว่าผมเคยมาเร็วๆนี้นะคะ มาอีเวนต์อะไรสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ ยใช่ไหมใช่ไหมคืออะไรอ่ะ
지금 엠씨분은 잘 모 르셔가지 고 아 치킨
ไก่อ๋อเขาไปทำงาน ใช่ใช่ครับ
네
ถือว่าถูกต้องแล้วถือว่าถูกต้องแล้ว
맞 는 걸로. 네.
อ่ะไหนๆก็มาเมืองไทยก็ไม่ได้มาครั้งแรกมาครั้งนี้ได้ชิมอาหารไทยอะไรบ้างไปหรือยังครับ
오랜만에 태국 또 오셨는데 태국 음식 뭐 드셨어요?
닭고기 찰밥.
เหนียวไก่ครับ
เดี๋ยว Leeminho รู้จักเหนียวไก่ไหมล่ะ
Lee Minho 씨가 어떻게 알죠? 이 닭고기 찰밥을?
예, 리아오까이.
เหนียวไก่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเขาเป็นคนไปขโมยเหนียวไก่น้องไลลามานะ
혹시 그 니역가이 잊어버렸다는 그분, 그분 거 훔치신 건 아니 죠?
제 가 가져왔습니다.
ผมนั่นแหละครับที่เอาไป
ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหไม่น่าเชื่อ Leeminho กินเหนียวไก่อ่ะ
ไป
อ่ากินเหนียวอ่ะแล้วถ้าพูดถึงอาหารที่ชอบกินครับนอกจากส่วนเรื่องของการทัวร์ครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเขามีการเตรียมตัวนะตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิแต่จะได้ทัวร์จริงเนี่ยก็ล่วงเข้ามาถึงช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะครับซึ่งถ้าฟังจากชื่อทัวร์ครั้งนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่ามันค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็อยากจะถามเขาหน่อยว่าสำหรับชื่อทัวร์ที่ชื่อว่า สองพันสิบสี่ Global Tour ครั้งนี้เนี่ยยุ่งมาทำอะไร
네, 그냥
นอนนอน
어, 아니요, 오랜만에 친한 친구들, 제 진짜 제일 친한 친구들 만나서
네
술 마셨어요.
เจอเพื่อนค่ะเพื่อนรักไม่ได้เจอเพื่อนมานานมากเจอเพื่อนไปทานข้าวไปดื่มอะไรอย่างงี้ด้วยกัน
อ่า ใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆนี่เอง
친구와
음.
ฮะเอาลึกขนาดนั้นเลยเหรออ่ะอยากรู้เพื่อนคนไหนเอางี้ดีกว่าเพื่อนผู้หญิงเพื่อนผู้ชาย
남자, 남자.
ผู้ชาย
ผู้ชาย
남자, 남자.
ผู้ชายผู้ชาย
แมนแมนคุยกันครัช
어, 남자.
ผู้ชายนะ
แมนแมนคุยกันครัชไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรนะอ่าอ่ะก็ถือว่าเขาใช้ชีวิตกับเพื่อนๆได้พักผ่อนมากเพราะปีนี้อย่างที่เห็นนะครับคุณ
맞아요.
Leeminho เนี่ยทำงานยุ่งมาตลอดเอ้ยไปแซวเขาทำไม
아니, 되게 어느 역을 맡았냐라고 하니까 되게 당황스럽네요.이게.
พอถามว่าบทบาทเล่นเป็นบทบาทไหนเขาก็เลยคิดนานว่าต้องตอบว่ายังไง
그러니까 직업이 어떻게 보면 깡패인데 깡패라고 얘기하기도 애매하고.
คือถ้าตอบตรงๆเนี่ยถามว่าเขามีอาชีพอะไรในหนังก็ถ้าบอกตรงๆก็คือนักเลงอะค่ะแต่ไม่คือไม่รู้ว่าเขาตอบอย่างนี้คือถูกหรือเปล่า
อ่า อ่าอ่านักเลงนักเลงนักเลงแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันต้องเป็นหนังย้อนยุคเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เรื่องทรงผมการแต่งตัวเนี่ยมีอะไรแบบลำบากหรืออะไรบ้างไหมฮะเออ
뭐 일단 옷
ผมมีเมียน้อย Leeminho ผมมีเมียน้อยอ่ะไม่เป็นไรหรอกพูดอะไรก็กรี๊ดทั้งนั้นแหละตอนเนี้ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตอนนี้นะครับ